พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีเอส สวัสดีเอส มีเรื่อง อยากมีเรื่องไหม
อ๋อ
<laughs> แต่หนูอยากมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง
ครับ
ว่าบางที เห็นทั่วไป ไม่นึกว่าจะมีผลในทางฮวงจุ้ยเพราะคุณคงเห็นเป็นธรรมดาอะไรวะ <laughs> ไอโอนไปเอ็นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เออตกใจหมด
อ่ะ
อ่า
อันเนี้ยคือ เราไปเจอสถานที่ที่หนึ่ง
อืม
เขา เหมือนกำลังจะสร้างกำแพง สร้างกำแพงล้อม แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไร มาคิดเอาตอนหลังได้ว่าไม่ต้องทำก็ได้ ด้านหน้า อย่างเงี้ย เพราะว่าอยากจะเปิดให้มองเห็น ถนนเห็นอะไรข้างหน้า แต่
ครับ
พอดีของเดิมอ่ะเคยสร้างโครงเขาเรียกจะทำอะไร ทำโครงไว้แล้ว
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้ทำต่อ
อ่า
ยุติเหมือนจริงๆที่เราไปสุรินทร์เหมือนกัน อาคารของลูกศิษย์เราอ่ะ
อืม
ที่ขายทองอ่ะ
ครับ
ในอดีตเขาก็จะทำเป็นอาคารให้มันเต็มปรากฏว่าพอติดปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นก็เลยมีเหล็กอ่ะ
ใช่ เหล็กเส้นยืดออกมา
ยื่นออกมาที่มันจะต้องเป็นตัวต่ออ่ะ
อ่า ครับ
ค้างไว้แล้วก็ไม่ทำแล้วก็ค้างไว้เลย เราก็เห็นกันจนชินตา
ใช่
แต่จริงๆมันมีผลทางฮวงจุ้ย อย่างกรณีนี้ที่ตาโตมาให้ดูเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่าอะไร โครงสร้างเสาเหรอ
ตอม่อ
ล้อหม้อ
เหรอ อันนี้นะ เพราะเพื่อที่เดี๋ยวจะทำเป็นตอหม้อ
ใช่
แล้วก็มีค่อยฉาบปูนฉาบอะไรที่หลังใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเขาจะ ใช่ เขาจะตั้งเสาขึ้นมาอีก เพื่อทำกำแพง
อ่ะ มันอย่างเงี้ย มันเสียหายทางฮวงจุ้ยยังไง ให้ลูกศิษย์ไปสำรวจบ้านตัวเองด้วยทำอะไรค้างคาไว้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
เออ
รูปนี้ค่ะ
เออ เท่าที่คุยกันมาเนี่ยผมเข้าใจว่าหลายท่านคงเข้าใจแล้วแหละ
เออ
ที่เราพูดถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นผนังก่อสร้าง เป็นเสาเป็นพื้นเป็นแนวคาน เป็นตอหม้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารเอง
เออ
หรืออย่างที่เรากำลังชี้ให้ดูก็คืออย่างตัวอย่างอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นแนวกำแพงบ้าน
ใช่
ที่มีลักษณะที่ว่า มี
เหล็กเส้น
เรียกเหล็กเส้นเนี่ยโผล่ขึ้นมา
เหล็กเส้นโผล่
ซึ่งสังเกตว่าถ้าเกิดโดยปกติเวลาเราก่อสร้างเนี่ยเราก็จะเห็น
ใช่ใช่
แม้แต่เราไปดูตามเนี่ยที่เขาสร้างรถไฟฟ้ากันเนี่ยเห็นไหมขึ้นเสาแต่ก็มีเหล็กโผล่มา พวกนี้หมายความว่ามันยังไม่เสร็จไงเนี่ยหรอไหม
ครับ
มันต้องมีเหล็กโผล่มาเพื่ออะไร
เหมือนจะไปต่อ
เพื่อให้มีการทำงานต่อเนื่องโดยการผูกเหล็กต่อ
ครับ
อาจจะมีแบบวางคานทับอีกทีนึงหรือมีเสามาวางหรือผูกเหล็กขึ้นมาเพื่อหล่อเทปูน
อ่า อ่า อ่า
อืม
ตั้งเสา
ครับ
หรือทำตอหม้อหรือวางแนวคานต่างๆหรืออย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องบ้านก็เหมือนกัน
อ่า
อาจจะมีการแบบว่าเพื่อจะขยายบ้านออกไป ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ลักษณะอย่างนี้ โดยทั่วไปบุคคลทั่วไปที่มองเห็นก็รู้อยู่แล้วว่างานนี้ต้องทำต่อแน่นอน
อ่า
ไม่มีใครบอกว่าจบแค่นี้ คือทุกคนเห็นก็บอกเดี๋ยวต้องทำต่อแล้วแหละ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่บอกว่าต้องทำต่อแต่ไม่ได้ทำต่อเนี่ย มันเป็นอัปมงคล
อืม
เพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเขามีคำเรียกว่าอะไร สร้างยังไม่เสร็จ
ก็ไม่มีวันสำเร็จในชีวิตคุณ
ยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์
ครับ
เพราะฉะนั้น คือทุกคนมองก็รู้ว่า ต้องไปต่อแน่
เออ
ใช่ไหมมันไม่จบแค่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดภาวะเช่นนี้แล้วคุณแบบทิ้งไว้นานๆอย่างเช่น6 เดือนไปแล้วก็ไม่ได้ทำ
ใช่ โอ้โอ้นานมาก บางที่
ปีหนึ่งไปแล้วก็ไม่ได้ทำบาง
บางที่20 ปีอะ
ไม่ทำแล้วอันนั้นน่ะ
ที่
นะ
มากกว่า 2-3 ปีแล้วก็แบบปล่อยปละละเลยแบบไม่คือเห็นเนี่ยเห็นทุกวัน
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้คิดว่าเราต้อง ทำอย่างไรเพราะ ความเข้าใจในเรื่องฮวงจุ้ยของพวกเราเองบางครั้งนี่อาจจะยังไม่ได้ลึกซึ้งพอ ก็เลยมองว่าไอ้นี้เป็นข้อมองผ่านๆไปแต่ในทางฮวงจุ้ยท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่าสิ่งพวกนี้เราละเลยไม่ได้
อืม
ครับ
นะฮะ
อืม
อย่างที่บอกว่าถ้าเรามองเห็นแล้วคนอื่นบอกว่ายังไปต่อได้ในทางฮวงจุ้ยถึงบอกว่า สิ่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จ พอสร้างไม่เสร็จแต่พวกคุณเข้าไปอยู่ มันก็เกิดเรียกว่าภาวะความไม่มั่นคง
อืม
ถูกไหม
อืม
เพราะบ้านที่ดีที่เขาสร้างสมบูรณ์แบบมันจะไม่มีเหล็กพวกนี้โผล่มาให้เห็น
ไม่
ใช่
ไม่มีเลยบ้านที่คุณไปซื้อใหม่ๆนะบ้านเดียวหรือเป็นคอนโดอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคุณไปซื้อแล้วมันมีเหล็กโผล่มาผมก็คิดว่าพวกท่านก็คงไม่ซื้อ ก็คงไม่เลือกห้องนี้ไม่เลือกบ้านนี้ใช่ไหมคุณก็ต้องไปเลือกบ้านที่แบบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างทาสีผนังราบเรียบหมด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ยกตัวอย่างในวันนี้เนี่ยมันเป็นข้อปลีกย่อยที่บางท่านละเลย ก็อยากจะบอกกล่าวว่า หากมีสิ่งนี้อยู่คุณต้องรีบดำเนินการให้จบสิ้น
อืม
วันนี้การดำเนินการจบสิ้นมี2 อย่างคือ1
อืม อืม
สร้างต่อให้เสร็จ
ทำต่อเนื่อง
อืม
จะไปต่อ
คือคุณไปต่อแน่คุณต้องทำต่อเนื่องเลย
อ่า
เออ
แต่ในวิธีที่2คือสมมติถ้าเกิดท่านคิดว่าไม่ทำต่อแล้ว
หรือ พอแค่นี้
พอแค่นี้ ท่านก็ต้องหาช่างมาทำการตัดเหล็กเส้นนั้นออกจาก
อื ม
ผนังหรือแนวคานหรือต่างๆที่ปรากฏให้เห็น
อืม
อ่า
แล้วทำการปรับ
ให้ดูไม่รู้อ่ะ
ให้มันดูราบเรียบเหมือนไม่มีว่าไม่เคยมีขึ้นมาก่อนเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นการแก้ไขภาวะที่เป็นอัปมงคลนี้ได้
อืม
นะฮะอันนี้เพราะฉะนั้น ฝากทุกท่านได้ลองพิจารณาตรวจสอบ ภายในรอบๆบ้านเรา
ใช่
เอารอบบ้านเราแค่รอบบ้านเรา
แนวรั้
ใช่
วบ้านเราก็พอว่าสิ่งที่แบบบางครั้งคุณพ่อบอกอยากทำแต่ไม่ได้ทำนะแล้วเรามาเห็นอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขยังไงก็สองวิธีที่เราแนะน
อืม
ครับ
ำนะก็ไปตรวจสอบดูไปสำรวจดูว่า แล้วคุยกันในบ้านว่าจะยังไงต่อ
แต่ถ้าเกิดไปเจอแต่เป็นของบ้าน
บ้านคนอื่น
โอ้ยยาก
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อันนี้ยากจริง
นะ
ถือว่ามีรั้วกั้น
เป็น
ๆเออ
เอาแค่เขตของเราก่อนแล้วกัน
เอาในเขตในบ้านของเราก็พออันนี้ก็จะทำให้ท่าน
ครับ
ช่วยลดทอนเรื่องภาวะอัปมงคลในแต่ละทิศได้เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏที่ว่าความไม่สมบูรณ์ไม่เสร็จเนี่ยอยู่ทิศทางไหนทิศทางนั้นก็มีผลกระทบหมด
เออ ครับ
อืม
ครับ
ตามนี้นะคะก็ จะได้ ไม่ทิ้งเป็นการสำรวจ เพราะคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าบางทีคุณทำอะไรไม่สำเร็จ
ใช่ใช่
คุณติดขัด
ครับ
คุณมีปัญหามันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ที่เป็นจุดตายคือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ทิศไหนของคนอีก
ใช่
แล้วเลยไป
แต่อย่างน้อยก็ทำให้มันเรียบร้อย
นะคะ ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ค่ะทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์หมานะครับ
แห่งเต๋าหมวกดำ ค่ะ
จงอย่าได้กลัวศัตรูที่โจมตีท่าน แต่จงกลัวในเพื่อน ที่คอยป้อยอท่าน
ศัตรูที่โจมตี
เออ แต่จงกลัวเพื่อน ที่ป้อยอยกยอปอปั้นท่าน
คนใกล้ตัว
เออ
อ๋อ
มันน่ากลัวกว่าศัตรูอีกนะ
คนที่เฉลี่ย <laughs> ที่เฉลี่ยท่าน
อ๋อชื่อเพื่อนชื่อชิดเฉลีย
เออ นะ
เออ
บางทีมันมีบางทีบางคนก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนที่รักเรามากที่สุดคือคนที่ด่าเรา
โอเคมันคอย
อืม
เออไอคนที่ด่าเราไอคนที่แบบเราทำอะไรผิดไม่ค่อยเตือนเลยอันนี้มันเหมือนเป็น
เตือนคอยว่า
เพื่อนที่ทำร้ายเราทางตรงและทางอ้อมเลยบางทีเขาก็เลยบอกมองว่าไอศัตรูที่มันเป็น จังๆเนี่ยมันยัง
เราเห็นแน่
ร้ายน้อยกว่าใช่ไหม
เออยัง เออยังร้ายน้อย
เราเห็นแน่
โอ
กว่า
เรารู้จัก
้
ร้ายน้อยกว่าเพื่อนสนิทเราที่แบบอยู่ข้างๆเราเองนี่แหละ
แต่เราก็ลองถามบางคนนะบางคนเขาก็มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีที่ก็ไม่เคยว่า
ใช่ใช่ ไม่เคยด่านะแต่แต่แต่อาจจะคอยดูเราห่วงห่วงห่วงอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็น
ก็มีแต่ก็ต้องดู แบบนั้นก็มี
แบบผู้ดีไงด่าไม่เป็น ด่าไม่ได้ไอ้ไม่ว่า
ไม่ว่า
อันนี้ท่านต้องอาศัยประสบการณ์ชีวิตท่าน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอง
อันนี้เราก็ไม่ได้เหมารวมนะไม่ได้เหมารวมแต่ว่า
เห็นด้วยเห็นด้วย
อาจจะเป็นกุศโลบายเป็นนัยยะเป็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างใช่
ต้อง เป็นแนวทาง แต่ท่านต้องดูเขาเรียกอะไร
ดูเป็นเคสๆไปอ่ะ
ต้องดูบ่อย
ใช่ใช่
อืม
ๆดูที
เออว่า
เออ
เพื่อนที่เราเพื่อนที่สนิทเราเนี่ย ที่มันนี่ที่เขาไม่พูดกับที่มาไม่เตือนเราเนี่ย เขาเป็นยังไงเออเขารักเราไหมหรือเขาไม่รักหรือ
อืม
มันก็เหมือนดาบสองคม
อะไร ใช่ใช่
เนี่ยฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์นะ มีทุกลมหายใจ
ครับ
ตั้งแต่ไม่ว่าจะเรื่องเคหสถานเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอะไรก็ตาม
ใช่ ครับ
ตามนี้แต่ถ้าคุณทำฮวงจุ้ยเราว่าคุณก็จะได้พบแต่
สิ่งดีๆครับ
กัลยาณมิตรที่ดีเนาะ ทิศเพื่อนนี่มันอยู่ทิศไหน
โอ้โห
สมมติในบ้านเราเอาวะอยากได้บางคนที่แบบว่าอยากให้ได้เพื่อนที่มันดีๆอ่ะ
ทิศเพื่อนก็ทิศโซเชียลของเรานั่นแหละ
W เหรอพี่
ทิศตะวันตก
อ่
เป็น
ที่เรียก
า
หลัก
ว่าเป็นบริวารนั่นแหละ
อ่า
ก็คือไปถึงบริวารลูกค้า
อืม
เพื่อนอะไรเงี้ยอยู่ที่โซเชียลทั้งหมดนั่นแหละ
อืม เออ
สังคมเราอะสังคมเราเออ
ใช่สังคมเรา
เออถ้ามันเป็นห้องน้ำทำความสะอาด
นะ ก็ ก็อาจจะได้เพื่อนแบบ สับวางกันหน่อย
คือถ้าทุกท่านที่เรียนฮวงจุ้ยมาถึงทุกวันนี้ที่มันเรามาคุยกันเนี่ย
อ่า
คือ ทิศต่างๆมันเสียหายไม่ได้
อืม
อืม
พอทิศใดทิศหนึ่งมันเสียมันก็มีผลกระทบหมดอย่างที่คุณตาโตบอกพอบอกว่าทิศเพื่อนเป็นตะวันตกแล้วบอกเป็นห้องน้ำปุ๊บบางทีเราก็อึ้ง
ค่ะ
ไม่รู้จะแนะนำยังไง
ไม่รู้จะแนะนำยังไง
คือมันถึงเป็นสิ่งที่อาจารย์บอกว่าบ้านควรเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ใช่
โดยที่ไม่มีแหว่งไม่เป็นห้องน้ำไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ทุกอย่างมันจะได้ครบสมบูรณ์
เพราะนั้นมันก็คือถ้าเกิดบอกว่าเป็นห้องน้ำปุ๊บเราก็ต้องบอกว่าแก้ไข
นะครับ เบื้องต้นก็ต้องแก้ไขก่อน
ต้องแก้ไขไป
ให้สะอาดอย่างที่บอกนะเป็นอย่างแรกเลย
อืม ใช่ แล้วก็เอาเคสไปแก้ซะ
ทำให้ ทิศนั้นมีกลิ่นหอมซะ
ใช่ใช่
อืม โอเคนะก็เป็นเรื่องราวดีๆในทางฮวงจุ้ย
ครับ
เรามีเรียนพื้นฐานกันสอนพื้นฐานกันที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หมาทุกวัน
เสาร์
เสา
เสาร์อยากจะมาเจอทีมงานก็ให้มาทุกวัน
เสาร์
เสาร์ แต่ถ้าอยาก
10:30เป็นต้นไป นะครับ
10:30ถึง4 โมงเย็นนะต้องระบุเวลานะ
ใช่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 เดี๋ยวมากลางคืนอีก
แต่ ใช่แต่ถ้าอยากเจอทีมงานในวันที่เป็นส่วนตัวของคุณ
โอ้โห
ก็เชิญพวกเรา
เชิญ เชิญไปอันนั้นจะเป็นส่วนตัวมากกว่า
นะ ค่ะ ตามที่ตาโตโพสต์รายละเอียดติดต่อเข้ามา
ครับ ครับ
วันนี้เราลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่